สวัสดีครับ สวัสดีครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ นะครับอุ้ยเดี๋ยวมันสิเหีย นะครับ พาขี้ขี้ริ้วห่อผักกับเนื้อครับผม เนื้อกับมันแสกนะครับมันแสกตรงกลางครับผม เห็ดเอาเจาะพอกินนอนหลับครับผม ว่าสิบ่เห็ดกับเอ้ยมันก็ไรอยู่นะครับมันต้องเห็ดครับผม เห็ดทุกมื้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวกินก่อนนอนเห็ดเอาเจาะเนี่ยครับ แต่ว่าแก้วนี่ตีมันบ่เจาะได้อพี่น้องอี มามาครับมาครับพี่น้องหิวหิวหลายครับกินแล้วก็นอนครับผมมาเด้อครับเด้อ โอ้ย กอดจุเนื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ เบิ่งเนื้อ มันที่มีมันตรงกลางครับ พับขอพับเขาเนี่ย อือหืออือ ยุ่มพี่น้อง นี่ ลืมบักแก่เขา มามาพี่น้องมา โอ้ย ลื่นครับมันลื่นได้ไหน อืม เกือบปะ ก็คือบักแข่งบ้านเขานะพี่น้อง อืมผักเยอะ ครับผม อืม อืม เนื้อครับ โอ้สดๆด้วยครับ เอาสองห่อ ห่อสองซ้อนอืม อือ เนื้อไม่มันครับ อืมแล้วก็ อืม มาครับเนี่ย เนื้อห่อสมุนไพร โอ้จะเสียงอย่างก็เสียงอย่างพี่น้องเอ้ย อืม ตากล้อง มามัน กินน้ำกันเดี๋ยวกินก่อนน้ำ เดี๋ยว มา อืม อืมมาตากล้องตากล้องครับ กล้องไหน เราไปดูอ่ะอืม เรามาเห็นหนาว่ะเนี่ย แผงหนานะ มันนี่ใส่ลูกสีดาวด้วยพี่น้องเข้ากันครับ เฮ้ย ยำมาไป อือเกาดีกันด้วย อืมหยิบถือคำใหญ่ความนะ คุณเอา เออเอา ออกมาเกาพี่น้อง ดูดเขาได้พักเอา ขนมคำใหญ่หลายเกินละ เอาบวยเข้าไป เข้ากันปะกับสีดาวเนาะเข้าไปเลยเนาะ มันหอมเนาะ มา เบิ้งจับมันตัดพ่อพี่น้องเบิ้งคักเลย เอาเนื้อปะเนื้อแซ่บ เนื้อแซ่บ อืม อืม ไม่ถึงคนเลย มีนายมีตาขึ้นเหรอ อนาคตพี่น้องอายุสองเท่าเลยละลูกมันก็จะไปมีครอบครัวมัน อืมอายุสองเท่าก็แล้วเอาได้กล้อง น้ำชาครับ อืม เออเอาคักคักจุ่มคักจุ่มหนึ่งแหง ให้ตากล้องมาเห็นน้ำเนี้ยให้มันเห็นน้ำเนี้ย คำน่ะ เอา <laughs> เอาแก้วแก้วพันธุ์ตายได้พี่น้องดินไปช่วยแก้วก็ได้ เอาพี่น้องมันเห็นน้ำเนี่ยน่ะ เอาให้เบิ่งเบิ่งน้ำเนี่ยเออตากล้องมีจะเห็นแต่มือบาดเนี่ยเอาสองมือนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยรุ่นเด้อจังว่าขึ้นไปหอดศอกได้บาดเนี่ย ตอนนี้เห็นแต่ขอบมือก่อนเด้อพี่น้อง อืม เอาไป แซ่บป่ะเจ้าเจ้าแซ่บป่ะ เบิ้งครับ ผมคำง่ายๆเนาะ อืม อืม คุณก็เสียงอย่างพี่น้องเลย มันเครื่องอะไรของเขาอยู่ นั่งมือคนด่ากันเอานี่ลองเบิ้งเบิ้งครับ อืม คุณ เอา อืม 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 ต้องครับ เชิญครับ บางคำมีผักสะเดาพร้อมเด้อมีผักสะเดานำได้น่ะ อืมให้เพิ่นเบิ่งได้น่ะมีผักสะเดาน่ะเอาให้เพิ่นเบิ่งดู มาเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งมีผักสะเดาพร้อมนะครับนะครับใส่ผักสะเดาพร้อมเอาตากล้องร้อง
ว่าอยู่มันขมอิหยัง
ฮะ
ก็ว่าอยู่มันคือขมแท้
บางคำก็มีผักสะเดาบางคำก็บ่มีแต่ตากล้องให้ผักสะเดาสองคำแล้วพี่น้อง
บ่เอาผักสะเดา
เอามาเอามาเปลี่ยนกันเถอะเขา
ขม
เอาอันนี้บ่มี เอาไป กินแล้วก็นอนเนี่ยพี่น้องชีวิตสองเท่า อืม ไอ้หนุ่มบ้านนากับพี่สาวบ้านนาเขามาสู่งาน ในเมืองพัทยาอืมว่าเป็นเมืองหลวงดอก แต่กับประเทศพัทยาเหรอวะผมว่า ผมผมอยู่นี่ประเทศพัทยาเลยครับ มื้ออื่น มีงานผูครับเชิญชวนพ่อพี่น้องครับผม งานผูพัทยาครับผมวันที่ อยู่ชายหาด มื้ออื่นน่ะคนประมาณ ล้านกว่าคนน่ะสิมาอยู่รวมตัวพัทยาครับผม สองมื้อยี่สิบสามเอ้ยพ่อแฟนเออยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับผม โอ้ยเอ้ยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับผมบอกผิดโอ้ยผมไม่ได้ผิดผิดพี่น้อง เทศกาลพลุ มีทุกปีครับ ช่วงเข้าหน้าหนาวเนี่ยครับพี่น้อง เอาละแบบ ผมมาพักก่อน เดี๋ยวให้ตากล้องมากินเท่านี้สี่คำ บ่ไหวบ่ไหวทำไมอ่ะ เรื่องผมบริจาคเพื่อนพี่น้องไปไปรับไปนอนแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เรียนงานแต่เช้าอีก มื้อขาดว่ารถติดติดหลาย มาขอเซฟแรงเซฟแรงไว้ความอื่น เจอกันไหมแล้วพี่น้องขอบคุณครับ